สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องแก้ม ปนัดดา ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ มื้อนี้กะ เป็นวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นมื้อที่วงหนึ่งเปิดฤดูกาลนะคะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสหลายค่ะ หนูก็กำลังเตรียมตัวพากันไป ไอ้ กำลังเตรียมตัวพากันไปซ้อมค่ะ ที่โดมค่ะ เพราะว่าจะได้รันสคริปต์ใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนท่าเต้นใหม่พอดีค่ะ มื้อนี้ครูนัดห้าโมงเย็นค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ในห้องก็รกแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าว่าแต่เอาของเข้ามาแล้วก็บ่ได้จัดหยังหลาย เพราะว่าสิได้เตรียมเอาออกไปนำเนาะค่ะ
ไปไกลๆแล้วแล้วบอกว่าไม่ให้ถ่ายบนที่นอนแล้วตัวเองถ่าย
อิหยังตอนนั้นคนทันได้อาบน้ำอยู่
ตอนนี้ก็งดแพนมาทางพี
แพนไปแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะยาย ทางนู้นแพนเอาไอ้แพนไปทางพูดไอ้ขิมมาอยู่ มื้อนี้หนูว่าสิออกไปถ่ายเด้อค่ะ แต่หนูหักบ่มีร่ม หนูก็เลยบ่ได้ออกไปถ่ายข้างนอก แต่หากตอนที่โชว์วงหนึ่งโชว์นั้นว่าสิถ่ายลงให้เบิ่งอยู่ค่ะ ก็รอติดตามชมเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ผู้ใดอยู่ไกลมาบ่ได้ก็สามารถซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ซื้อได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องพักของพวกหนูนะคะ อันนี้เป็นที่นอนหนูแต่มันมื้อเอามานั่นมันบ่แห้งค่ะ ก็เลยได้วางไว้จั่งซี้ ตากไว้ให้มันแห้งเนาะค่ะ เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ค่ะ แต่มันเป็นแบบพ่อแซมเพิ่นให้ อันตอนนั้นน้องโซเฟียเอามาให้ค่ะ น่า น่ารักมาก ขอบคุณพ่อแซมนำเด้อค่ะ อันนี้เป็นกล่องมงกุฎหนูนะคะ หนูก็ อันนี้ก็เป็นลังชุดค่ะ อันนี้ก็เป็นเสบียงที่แม่เตรียมไว้ให้ค่ะ มาม่า <laughs> อันนี้เป็นของคู่ใจของหมอลำเลยเด้อค่ะ คิดยังไม่ออกบอกมาม่า หนูพาเอายางออกไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกดีกว่า หนูพาออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ สวัสดีค่ะ สวยแล้วค่ะ สวยแล้วจ้า อร่อยไหมคะพี่ แซ่บหลายเนาะ โอ้กับแฟนเก่า มาอินดี้อย่างข้างนอกเนี่ย ข้างนอกเนี่ย
กำลังแบบนั่งนั่ง
ป๊าดข้างนอก มื้อนี้ฝนก็ตกนะคะ <laughs> พี่คิวถ่ายไม่ได้ เพราะยังไม่ได้แต่งหน้านะอายยังไม่ได้แต่งหน้าว้ายรถ รถหลายแฮงค่ะมื้อนี้ จักหนูออกไปทางไหนบ่มีร่มแล้วฝนมันก็โปรยนะคะ ก็ย้านเป็นไข้ พู้นล่ะค่ะรถ เต็มเลย อันนี้เพิ่นเอารถมาจอดอยู่ข้างบ้านพักพวกหนูนะคะ มื้อนี้คนน่าสิหลายแรงค่ะ เพราะว่ารถเยอะมากพู้นล่ะข้างข้างฝั่งพู้นก็มีเด้อค่ะฝั่งพู้น ข้างหน้านี่อีเต็มนะคะ นี่ก็เป็นหม้องของกินค่ะ พู้นล่ะค่ะเวที อลังการมากค่ะ ผู้ใดมาบ่ได้นะคะ ก็ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยเด้อค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะ มื้อนี้พวกหนูก็สิไปให้กำลังใจพวกพี่วงหนึ่งกันเนาะค่ะ รอติดตามชมคลิปค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ไปแบบหาสาวหาสหายของเรานะคะ <laughs> อันนี้รถพี่พึ่งค่ะ ขาวจั๊วเลย ขนาดเราไม่ได้ล้างรถเด้อค่ะเนี่ย แต่มีห้องน้ำสาธารณะอยู่นะคะอยู่ทางพู้นค่ะ เป็นสีสีอยู่พู้น
ใครเรียกฉันเมื่อกี้
เฮ้ ดารา ดารา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องอะตอมนะคะ
อันนี้คืออะไรนี่พาทัวร์เหรอ
พาทัวร์ค่ะมาค่ะ
หกแห้งค่ะ
อันดับแรกนะคะ เข้ามานะคะจะเห็นฝูงชนลิงแต่งหน้านะคะ
<laughs> ฝูงชนลิง เอ้ยสวัสดีค่ะ พี่ฉิมทักกพร เฮ้ยเดี๋ยวโดนแบนอย่า
ทุเรศ ทุเรศก็ฉันอีกดิ
อะไร ครูเพิ่งพูดอะไรคะวันนี้ เอ๊ะ <laughs> <laughs> ไม่ใช่ได้ยินแล้วหรือได้คลิปดูเนี่ย
วันนี้ไปไลฟ์สดด้วย แล้วก็ไปถ่ายหลังเวทีเลย
ใช่เหรอ
ได้
ใครจะไลฟ์เธอเหรอ
ไม่เสร็จสักที
หมายถึงเราอะไลฟ์ฉันค่ะแล้วก็ไปลงช่องให้ฉันตังค์ด้วยแล้วจะได้เงิน
เฮ้ยในกลุ่ม ในกลุ่ม ในกลุ่มบอกว่า ดูสถานการณ์ไปก่อนเพราะว่ารถเยอะนะคะยูโดม
ก็ลง ได้เงินนะ ลงยูทูบอ่ะ
อ่า
เหมือนเหมือนดูเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นหรอ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะน้องแก้มก็ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนค่ะเดี๋ยว อาจจะพาไปทัวร์เบิ่งของกินนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
โอเคไปสระผมก่อนนะ เขาบอกว่าครูปอบอกเนี่ย